องค์กรในปัจจุบันนะครับต้องการคนที่วิเคราะห์ข้อมูลเป็นนะครับใครใช้ สามหกห้า อยู่แล้วนะครับเราสามารถเริ่มต้นใช้งาน Power BI หรือว่าซอฟต์แวร์ในกลุ่มนี้ในการเริ่มต้นได้เลยนะครับสิ่งที่ผู้บริหารอยากรู้ครับก็คือว่าเอ๊ยยอดขายรวมเป็นอย่างไร สินค้ากลุ่มไหนขายดี ลูกค้าคนไหนซื้อเยอะ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้นะครับดังนั้นในข้อมูลตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลนี้มาลองสรุปผลกัน โอเค สวัสดีครับทุกท่านสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมอยากพาทุกคนมารู้จักกับทักษะที่สำคัญในยุคนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Data Analytics หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การที่เรามีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ในการเก็บข้อมูลเป็นเรื่องที่ดี เป็นพื้นฐานที่สำคัญ แต่ว่าการที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาทำการวิเคราะห์ เพื่อสรุปผล เพื่อทำการคาดการณ์วิเคราะห์ในอนาคตนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็หลาย ๆ องค์กรในปัจจุบันนะครับ ต้องการคนที่วิเคราะห์ข้อมูลเป็นนะครับ ซึ่งเครื่องมือที่ผมอยากจะพาทุกคนมาเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ชื่อว่า Microsoft Power BI เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เรียนรู้แล้วก็แน่นอนนะครับ ในคลิปนี้มีไฟล์ให้ดาวน์โหลด ลองทำกันเพิ่มทักษะด้าน Data Analytics กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วยนะฮะโอเคสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับ เรื่องของ Power BI นะก่อนอื่นผมแนะนำตัวเองก่อนอ่าผมชื่ออาจารย์ชาลีเวชนะครับก็เป็นวิทยากรจากสถาบัน nine Expert นะครับเริ่มต้นที่ Power BI นะครับเขาเป็นซอฟต์แวร์หนึ่งในกลุ่มชื่อว่า Microsoft Power Platform นะครับเพื่อทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็น Data Analytics หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ในกลุ่มนี้ก็จะมีพวก Power App Power Automate นะครับแล้วก็ Virtual Agent Power Pages อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่มีแนวโน้มนะครับมีเทรนด์ในการใช้งานที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากค่ายของ Microsoft ใครใช้ สามหกห้า อยู่แล้วนะครับเราสามารถเริ่มต้นใช้งาน Power BI หรือว่าซอฟต์แวร์ในกลุ่มนี้ในการเริ่มต้นได้เลยนะครับ ภาพที่สำคัญครับก็คือเราจะมีเครื่องมือชื่อว่า Power BI เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับทำหน้าที่ในการเอาข้อมูลเหล่านั้นมาทำการสร้างทำการ create นะเป็นสิ่งที่เรียกว่า dashboard นะครับหรือว่าเป็นพวกรายงานสรุปผลนั่นเองนะครับเวลาเราต้องการจะใช้ในการวิเคราะห์นะครับใช้ในการตัดสินใจ dashboard เป็นเรื่องราวที่สำคัญ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมตั้งใจมากๆเลยครับที่จะให้ทุกคนได้ลองเอาไปใช้ แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนได้แบบได้ดาวน์โหลด แล้วก็ลองทำตามกันไปนะครับน่าจะช่วยทำให้ทุกคนเห็นเครื่องมือ แล้วก็ผมจะบอกว่าเครื่องมือนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้เห็นคอนเซปต์นิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญในซอฟต์แวร์ในกลุ่มนี้นะครับเขาจะใช้ตั้งแต่เรื่องของการเอาข้อมูลเข้ามานะครับ หรือว่าในท่อนแรกด้านซ้ายสุดนะครับ เรียกว่า data source จะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น data ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Excel Text File ซี เอส วี File เว็บไซต์ Database นะครับ เอาข้อมูลนั้นเข้ามานะครับทำสิ่งที่เรียกว่า อี ที แอล ทำความสะอาดข้อมูลกันนิดนึงก่อน หรือเรียกว่า data cleansing ครับ แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า data model นะครับ หรือว่าการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ การคำนวณด้วย DAX จะอยู่ที่ data model ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาข้อมูลนั้นมาทำการออก report ออกรายงาน หรือเรียกว่าการทำ dashboard นั่นเองนะครับ ดังนั้นภาพตรงนี้เป็นงานสำคัญนะครับที่คนทำงานด้าน business intelligence จะต้องรู้จักนะครับ แล้วก็ให้เห็นภาพนี้ด้วยความชัดเจนนะครับ โดยที่ซอฟต์แวร์ครับ ถ้าใครจะใช้ Power BI ผมจะบอกว่าเริ่มต้นด้วยการมีซอฟต์แวร์ชื่อว่า Microsoft Power BI Desktop ซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีครับ เดี๋ยววิธีการดาวน์โหลดเดี๋ยวผมบอกให้ฟัง แล้วก็เราทำ report เสร็จเราจะโยนขึ้นคลาวด์ครับ ไปใช้บริการชื่อว่า Power BI Service แล้วก็เราสามารถทำการเข้าถึงผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อเข้าถึง report ของเราได้ ซึ่งในเคสนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองมารู้จักกับ Microsoft Power BI Desktop กัน วิธีการในการดาวน์โหลดนะครับให้เข้าใน Google เลยครับ แล้วก็ Search นะครับ Search ตามผมเข้ามานะครับ ชื่อว่าดาวน์โหลด Power BI Desktop อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นลิงก์แรกเลยครับ ที่ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปนะครับ ผมว่า Search แบบง่ายสุดเลยครับ เอาแบบนี้ครับ คลิกเข้ามา แล้วก็เขาจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา ผมจะบอกว่าใครที่โชว์เป็นภาษาไทยนะครับ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ในโลกที่ global ผมแนะนำเลยครับว่าทุกคนควรจะต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษประกอบนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลนะ โอเค ในที่นี้ผมเลือกเป็น English นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด ซึ่งมาเลือกนะครับว่าเครื่องของทุกท่านเป็น สามสิบสอง บิตก็ให้เลือกตัวนี้ หรือว่าเป็น หกสิบสี่ บิตให้เลือกที่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะต้องลงในระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้น ใครใช้ Mac อันนี้จะไม่มีซอฟต์แวร์ในกลุ่มกลุ่มนี้นะครับ ก็ทำการคลิกแล้วก็ดาวน์โหลด เขาเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำการอัปเดตทุก ๆ เดือนเลยครับ ดังนั้นในแต่ละเดือนก็จะมีความสามารถต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือว่าเป็น minor change นะครับที่ทุกคนได้ความสามารถใหม่ๆ ขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ ซึ่งการติดตั้งอันนี้ก็ไม่ยากครับ ก็สามารถทำการเปิดขึ้นมาแล้วก็ next แล้วก็เลือก path นะครับ เดี๋ยวผม demo ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งถ้าไฟล์ที่ผมทำการดาวน์โหลดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำการเปิดขึ้นมา ถ้าใครทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็เพียงแค่ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้นะครับ ตึกตึกเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาก็จะเด้งหน้าต่างในการ install เหมือนติดตั้งโปรแกรมทั่วๆไปเลยนะทุกคน ก็คือเราสามารถทำการกดเลือกภาษานะครับ ผมแนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำการ next นะครับ แล้วก็ yes มานะครับจากนั้นก็จะทำการระบุค่าต่างๆ configuration อะไรนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้ค่า default เป็นค่าตั้งต้นในตอนติดตั้งก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็ทำการ next นะครับ กด I accept ครับ โอเค next นะครับนะ แล้วก็ path ว่าอยู่ที่โฟลเดอร์นี้ใช่หรือไม่ ก็ next นะครับจะ create shortcut ไหม อันนี้ผม create ไว้แล้วกันนะครับ ก็ทำการ install เพียงเท่านี้ครับ ก็จะได้โปรแกรมชื่อว่า Microsoft Power BI Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการง่ายแบบนี้เลยครับ ถ้าเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่า install เรียบร้อยแล้ว เขาจะมีหน้าสุดท้ายนะว่าจะให้ launch Microsoft Power BI Desktop เลยหรือไม่นะ หรือว่าถ้าเราบอกว่ายังไม่ launch เราสามารถมา start แล้วก็เลือก search ว่า Power BI ก็ได้ครับ น่าจะมีรายการซอฟต์แวร์ที่เราเพิ่งติดตั้งปรากฏอยู่ ซึ่งเราสามารถทำการเปิดขึ้นมาได้ ในตอนนี้ครับผมทำการติดตั้ง Microsoft Power BI Desktop ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าต่างแรกตรงนี้เวอร์ชันล่าสุดเขามีการเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เพื่อเรื่อง accessibility เนาะผมปิดหน้าต่างตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของหน้าต่างตรงนี้ครับเป็นหน้าต่างหลักของ Microsoft Power BI เลยครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยด้านบนเราเรียกว่า Ribbon นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายจะมีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของ Report มุมมองของ Data หรือว่ามุมมองของโมเดลนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับ ในที่นี้ผมอยากจะให้ทุกคนมาลองทำการ get data ครับสำหรับข้อมูลที่ผมเตรียมมาให้นะครับ จะเป็นไฟล์ Excel ถ้าใครดาวน์โหลดตามลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาได้นะครับ ในที่นี้ผมเก็บไว้ใน Drive C Folder ไนน์Expert แล้วก็ไฟล์ชื่อว่า nine expert dataset นะครับ ซึ่งในไฟล์นี้เป็นไฟล์ Excel แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนครับ เวลาเราทำงานกับข้อมูล หลายคนจะเริ่มเก็บข้อมูลด้วย Excel สำหรับในไฟล์ที่ทุกคนได้ดาวน์โหลดไปนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของการขายนะครับ ซึ่งผมจะมีด้วยกัน สอง ชีตครับ คือชีตของ Order และชีตของ Category นะครับ ซึ่งในชีตของ Order นั้นจะเป็นข้อมูลของการขายนะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงมีข้อมูลถึงเดือน สิบ เลยนะครับ ประมาณ สิบ เดือนนะครับ นี่คือข้อมูลของผม ข้อมูลนี้ผมทำเป็นตารางนะครับนะซึ่งถ้าใครเห็นตารางของผมก็จะรู้ว่าชื่อว่า T orders แต่ว่าชื่อชีตผมชื่อว่า order นะครับ ถ้าชื่อชีตก็จะเป็นตั้งแต่ข้อมูลที่เยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตารางก็เป็นการ reference ถึงแค่เนื้อข้อมูลที่ผมทำการสร้าง table ไว้นะ แล้วก็อีกชีตหนึ่งครับชื่อว่า category ผมมีข้อมูลของตารางอยู่ สินค้าที่ผมขายมีด้วยกันทั้งหมด แปด หมวดครับ ผมเป็น table เช่นกันนะครับ ชื่อว่า T category ดังนั้นในข้อมูลของการขายของผมครับ ก็จะทำการเก็บข้อมูลว่า order นี้ขายสินค้าอะไรนะครับ สินค้านั้นชื่ออะไร แล้วก็สินค้านั้นเป็นกลุ่มไหน ลูกค้ารายใดเป็นคนซื้อ ซื้อด้วยจำนวนเท่าไหร่ กี่ชิ้น แล้วก็กี่บาทนะครับ ผมมีเก็บ quantity คือจำนวน sales นี่ก็คือยอดขาย อาจจะหน่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมทำการเก็บข้อมูลแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเอาเจ้านี่มาทำการวิเคราะห์ สิ่งที่ผู้บริหารอยากรู้ครับก็คือว่าเอ๊ยยอดขายรวมเป็นอย่างไร สินค้ากลุ่มไหนขายดี ลูกค้าคนไหนซื้อเยอะ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดมาที่ตัว Microsoft Power บี ไอ โอเค ผมก็ทำการเปิด Microsoft Power บี ไอ ขึ้นมานะครับ ในหน้าต่างตรงนี้ครับ ถ้าใครต้องการจะ get data จากส่วนไหน ซึ่ง Power BI เนี่ย get data ได้จากหลายแหล่งข้อมูลมากเลยครับทุกคน ซึ่งเราสามารถทำการ get แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น database text file ซี เอส วี file get ได้ถึงแม้กระทั่งไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งเราจะมีคลิปที่เราเคยทำต่างๆไว้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยใน YouTube ของ nine Expert นะครับ ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ หรือว่าดึงข้อมูลจากระบบ Google Sheet Google Analytics อะไรพวกนี้สามารถดึงได้หมดเลยนะทุกคน ในเคสนี้ผมทำการดึงข้อมูลจาก Excel ครับ ซึ่งก็ให้เลือก get data แล้วก็เลือก Excel Workbook แล้วก็ไปทำการดึงข้อมูลนะครับ ในที่นี้ผมดึงข้อมูลจากโฟลเดอร์ Drive C nine Expert ผมก็จะมาที่ไฟล์ที่ผมเตรียมให้กับทุกท่านนะครับนะผมเลือกไฟล์นั้นครับ สามารถจะเป็นไฟล์ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม เอ็กซ์ แอล เอส บี ได้หมดเลย ผมทำการ Open ครับ จากนั้นเขาจะทำการ list ของมาให้นะครับว่าของของเรานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งถ้าสมมติว่าใน sheet order นะครับ ถ้าผมดูที่ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีข้อมูลที่เป็นพวกหัวตาราง ซึ่งตอนนี้มันจะเพี้ยนนะครับ แต่ว่าในข้อมูลตรงนี้ครับ ให้ทุกคนไปใช้ T order ครับ ซึ่งจะเป็นตั้งแต่เซลล์ที่เป็น เอ สาม เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น table สัญลักษณ์จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นชีตจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนทำการเลือกครับว่าผมจะเอายอดขายมาวิเคราะห์ครับ และผมจะเอาข้อมูลของ category มาวิเคราะห์ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้ครับจะมีหลายปุ่มนะ จะมีปุ่มในการโหลดข้อมูลเพื่อเอาข้อมูลนั้นเข้ามาที่ data model แต่ถ้าใครบอกว่าข้อมูลฉันไม่พร้อมใช้ ทุกคนต้อง อี ที แอล ต้อง transform ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้คุยเรื่อง transform นะครับ แต่ว่าไปลองดูกันได้ใน channel ของ nine Expert Training นะครับ ในเคสนี้ผมทำการโหลดครับ ทุกคนเชิญโหลดครับ เมื่อเราทำการโหลดข้อมูลแล้ว มัน Power บี ไอ จะไปทำการอ่านข้อมูลในไฟล์ตรงนั้นนะครับ อาจจะไปดึงข้อมูลจากไฟล์นี้ ดึงกี่ชีตดึงจาก table โหลดข้อมูลเข้ามา ข้อมูลผมก็จะถูกเอาเข้ามาทางด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลของผม ไปดูข้อมูลกันนิดนึงในป้าย Data ครับ ในป้าย Data ก็จะเห็นนะครับ Category ผมมี แปด หมวด แปด Record T Order ผมมี หนึ่งร้อยยี่สิบหก Record ส่วนข้อมูลในการแสดงผลอาจจะไม่เหมือนผมนะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องซีเรียสครับทุกคน มันก็จะแสดงรายการนะ แล้วก็จัดรูปแบบแล้วแต่เครื่องของเรา อาจจะเป็นมกราคม อาจจะเป็น January เป็นไปได้ครับ ก็จะทำการโหลดข้อมูลนั้นเข้ามา และจุดสำคัญหลังจากที่เราทำการโหลดข้อมูลเข้ามา เนื่องจากว่าข้อมูลชุดนี้ถือว่าพร้อมใช้ระดับหนึ่งนะทุกคน ผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับ เอามาทำการวิเคราะห์กัน จุดสำคัญคือเรามี สอง ตารางถูกไหมครับ T order และ category ซึ่งมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอยู่ ในที่นี้ผมขอไปดูที่ตารางในมุมมองของโมเดลครับ ถ้าทุกคนลองดูที่ตรงนี้ครับ ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีตารางที่ทำการโหลดข้อมูลเข้ามา ชีวิตจริงอาจจะมีเส้นเกิดขึ้นเชื่อมโยง แต่ว่าถ้าหากไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าผมตั้งชื่อไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าทุกคนลองมองดูว่าข้อมูลของผมมันมีการลิงก์กันอยู่ถูกไหมครับ ก็คือคอลัมน์นี้เลยนะ category นี้ที่ลูกค้าซื้อของไปเป็นสินค้ากลุ่มใดนะครับ สินค้ากลุ่ม หนึ่ง สินค้ากลุ่ม สอง สินค้ากลุ่ม สาม ซึ่งถ้าผมมาดูใน T category ตรงนี้ หนึ่ง เป็นรองเท้าผู้หญิงนะครับ สอง เป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ เป็นเสื้อผ้ากีฬานะ ดังนั้นตรงนี้มีความเชื่อมโยงกัน ให้ทุกคนทำการเชื่อมความสัมพันธ์ครับ ในเคสนี้คือ cat ไอ ดี ลิงก์กับ category ไอ ดี มันคือหมวดนะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนทำการลากครับ จะซ้ายไปขวาจะขวาไปซ้ายก็ได้ครับทุกคน กดค้างครับ จับเมาส์ให้มั่นลากมา แล้วก็ทำการปล่อยครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย เขาจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลมานะว่า หนึ่งหมวดหมู่ อันนี้สัญลักษณ์ว่า one นะครับ แล้วก็รูปดอกจันตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของ many นะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้เพื่อใช้ในการกรองข้อมูล นี่คือการกรองข้อมูลแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้มาผูกความสัมพันธ์กันได้ ตารางออเดอร์ไม่มีชื่อหมวดหมู่นะ ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเราผูกแค่นี้เสร็จเราครับ เราสามารถหยิบของแล้วก็ทำการลิงก์เชื่อมโยงเข้ามาได้ เช่น หมวดนี้ยอดขายเท่าไหร่ ผมทำการสร้างได้นะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ต้องการจะเอาข้อมูลมา analyze คลิปนี้เอาแบบ basic เริ่มต้นสุดๆเลย ผมจะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ครับ ดังนั้นในการที่เราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ผมสามารถเอาข้อมูลนั้นมาทำการ analyze ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอพาทุกคนมาลองสร้างอะไรสักเล็กน้อยนะ ถ้าเราจะทำการคำนวณครับ ผมจะบอกว่าทุกคนสามารถทำการสร้างสิ่งที่เรียกว่า measure ได้นะครับ ผมทำการ new measure ครับนะ ผมขอทำการสร้างสูตรชื่อว่า total sale ครับ ผมบอกว่าผมจะทำการ sum ของนะครับ T order ครับ ตาราง order แล้วก็คอลัมน์ที่ผมจะคำนวณก็คือยอดขายครับ ผมปิดวงเล็บ enter ครับ นี่คือการ sum ของยอดขาย ผมได้ measure ชื่อว่า total sale คือผมจะ sum ตัวนี้นะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้โชว์ตัวเลขออกมานะนะครับ เขาจะเป็นตัวการคำนวณครับ ดังนั้น measure ตรงนี้ครับ จัดรูปแบบได้ผมขอจัดคอมมาคั่นนิดนึง measure ตรงนี้เป็นตัวแทนของการคำนวณไว้สรุปไว้คำนวณ total sales นะ ผมขออีกอันนึงครับ ผม new measure ครับนะ ผมกดผมตั้งชื่อว่า total quantity แล้วกันนะครับ เท่ากับผมก็ sum ของ T orders แล้วก็คอลัมน์ของผมคือ quantity นะครับ ผมปิดวงเล็บ enter ครับ จัด comma style ครับ ดังนั้นในข้อมูลตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลนี้มาลองสรุปผลกันนะครับว่า เฮ้ย ฉันจะได้ตัวเลขอะไรเข้ามานะครับในเคสนี้ถ้าใครจะทำรายงานครับ ทุกคนไปที่ report ครับ ใครอยากจะจัด mood and tone สามารถเลือกได้ก่อนเลยนะ ไปที่ view นะครับ ใครอยากได้โทนสีไหนอ่ะเลือกธีมต่างๆ อยากได้เป็นโทนไหนยังไงนะ ผมขอเลือกสักแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ เช่นผมเลือกเป็นตัวนี้ หรือเอาพื้นหลังขาว อันนี้เลือกได้นะครับตามที่ชอบแล้วกันนะครับ อยากฟ้าฟ้าส้มส้มแดงแดงเหลืองเหลืองอันนี้ทุกคนเลือกได้นะครับผมขอเป็นตัวนี้แล้วกัน temperature โอเค ผมเลือกมา ท้ายสุดเปลี่ยนได้นะ วิธีการในการทำครับ เดี๋ยวผมมาที่ home นะครับ ผมจะได้ข้อมูลมา ผมจะมาทำการสรุปครับคำถามข้อที่หนึ่งครับ ยอดขายรวมเท่าไหร่ โอเค ผมสามารถลากตัว total sales ครับ ซึ่งเป็น measure นะ ผมสามารถทำการลากของตรงนี้เข้ามา แล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็ผมสามารถทำการเซตเลือก visualize ที่ผมต้องการได้ เช่น ผมขอนำเสนอเป็นรูปแบบเป็นการ์ดครับ อย่างนี้เลยครับ ผมมียอดขายเท่าไหร่ นี่คือยอดขายของผมครับนะ ผมลาก total quantity เข้ามาครับ แล้วผมก็ตบไปเป็นการ์ดครับ โอเค ผมขายได้กี่ชิ้น ผมขายได้กี่บาท นี่คือสิ่งที่ Power B I สร้างมาให้ สามารถปรับแต่งได้นะ หมวดไหนยอดขายเป็นอย่างไร ผมลาก category มาครับ โอเค เดี๋ยวแผงฟิลเตอร์ผมขอหุบนิดนึง ซึ่งถ้าเราทำความสัมพันธ์แล้วนะ ผมสามารถเอา category นั้นนะครับ แล้วก็ผมเอายอดขายเข้ามาแล้วกันนะครับ หมวดไหนขายดี ผมอยากรู้นะครับ จะนำเสนอด้วยกราฟแบบไหน ถ้าผมอยากจะนำเสนอเป็นกราฟพายผมก็เลือก pie chart นะครับ ตรงนี้ก็มีพายให้ผมเลือก ผมสามารถทำการขยาย นี่คือหมวดไหน ยอดขายเป็นอย่างไรครับ เอาเมาส์ไปชี้ได้ครับ Woman Wear ขายดีครับ ถ้าทุกคนคลิกด้านบนก็จะปรับเปลี่ยนได้นะ ว่าขายได้ สองหมื่นแปดพัน ขายได้ ห้าร้อย กว่าชิ้นนะครับ จิ้มซ้ำตรงนี้แปลว่ายกเลิก ตรงนี้ก็จะนำเสนอแล้วก็สังเกตนะครับ สวยงามเลยครับทุกคน แล้วก็เราสามารถทำการเห็น percentage ด้วยนะว่าเท่าไหร่ เอาเมาส์ไปชี้ก็โชว์ได้ครับ อยากเห็นอะไรเพิ่มเติม สามารถทำการปรับแต่งได้ เช่น ถ้าเรารู้จากเจ้า Power บี ไอ เยอะนะครับ เช่น รู้จัก property tooltip ผมเอา quantity มาใส่ เขาก็เวลาเอาเมาส์มาชี้ครับ เขาก็จะบอกด้วยนะครับ ขายได้กี่ชิ้น ทุกคนเห็นคำว่า quantity ตรง tooltip ของผมไหมครับว่าขายได้ ห้าร้อยสิบ อันนี้ขายได้ แปดร้อย กว่า โอ้ ขายได้เยอะชิ้นกว่า แต่ยอดขายน้อยกว่าจำนวนพายก็จะเล็กลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนี่คืออัตโนมัติเลยครับ อีกทั้งข้อมูลที่เราใช้นะครับ ผมอยากจะทำการดูสินค้าที่ขายดี ผมอาจจะเอา Product เข้ามาครับนะผมเอายอดขายเข้ามาครับ นี่คือยอดขายของผม แน่นอนมันเยอะมากเลยนะครับ ผมอยากจะดูแค่บางรายการ หรือผมเอขอดูเป็นกราฟแบบบาร์หน่อย อยากจะจัดรูปแบบนะครับ เช่น ขอดูเป็นแบบที่โชว์ Data Label นิดนึงก็เปิดได้ครับ เพื่อโชว์ Data Label แล้วก็เรายังทำการจัดรูปแบบได้อีกเช่นนะครับในส่วนตรงนี้ครับ ผมอยากจะทำการจัดเรื่องของสีนิดนึงแล้วกันนะว่าหมวดไหนสีอะไร ผมอาจจะไปที่ Fill ครับ ผมอาจจะมาที่ Legends นะครับ ผมอาจจะเอาเจ้า Category มาแยกสีครับว่าสินค้าแต่ละกลุ่มนี้เป็นยังไง ผมลากมาปล่อยที่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามปล่อยนะกราฟของผมก็จะแสดงผล เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น stack แล้วกันครับ น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นอ่ะนี่โอเคว่ากราฟแต่ละอันนะครับ สินค้าของผมยอดขายเป็นยังไง สินค้ากลุ่มนี้เป็นสินค้าอะไร เขาก็จะโชว์ข้อมูลมานะ อันนี้ผมขอยืดให้ดูให้เห็นภาพนะครับ แต่นั้นจะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นแบบ stack แนวตั้งก็ได้นะครับ ว่ากราฟของเรานะครับเป็นแบบไหน หรือถ้าใครอยากจะทำการกรองข้อมูลนะครับ ก็ฟิลเตอร์ได้นะ เช่น ขอดูสินค้า สิบ รายการครับ มาดูการกรองกันนะครับว่ากรองแบบไหนยังไงนะครับ ผมมาทำการเเลือก Product ครับ อยากกรองแบบ Top End อยากกรองแบบ Top หรืออยากกรองแบบ Bottom ผมอยากกรองแบบ Top สิบ ครับ Top สิบ ที่ยอดขายเอา Total Sale มาหย่อนครับ แล้วก็กด apply ครับ เขาจะโชว์แค่ สิบ แท่งครับ โอเค ที่ขายดี ดังนั้นในตอนที่เราทำงานจริงนะครับ อันนี้เป็นศาสตร์แห่งการ analytics นะครับ จะทำไงให้ดูง่าย บางทีเราทำงานแล้วเราต้อง present ให้ผู้บริหารนะครับ เราอยากดูแบบ simplify ซึ่งอันนี้ต้องเกิดจากการที่ทุกคนฝึกฝน แล้วก็ทุกคนต้องเห็นประสบการณ์จากการใช้งาน dashboard ต่างๆ ที่ทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ย มันเข้าใจง่าย มัน get ง่ายๆ นะครับ ดังนั้นผมสามารถเอามันมาสร้าง dashboard แบบนี้ได้ แล้วก็ท้ายที่สุดผมอาจจะทำการดูข้อมูลตามช่วงของเวลา ผมอาจจะเอาข้อมูลของปีนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ข้างในตรงนี้ครับอ๋อข้อมูลผมมีปีเดียวเนาะอ่าผมอยากจะทำการดึงข้อมูลของ quarter เอา quarter เข้ามาครับทำการเซตให้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า slicer นะครับดังนั้นแปลว่าผมอยากจะดูของ quarter ไหน ผมสามารถทำการเลือกได้ครับ quarter หนึ่งขายได้เท่านี้ quarter สองขายได้เท่านี้ quarter สามขายได้เท่านี้ จิ้มซ้ำแปลว่ายกเลิกนะครับ นี่คือ quarter ผมอาจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า slicer นะครับดังนั้นนี่คือความเจ๋งของเจ้า Power BI ว่าเราสามารถเอาเขามาทำการสรุปผลแบบง่ายๆ แบบนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ท้ายที่สุดทำการเซฟไฟล์นะครับนะผมสามารถเซฟที่มุมบนซ้ายนะครับแล้วก็ผมจะเซฟไว้ เช่น อันนี้เป็นเรื่องของยอดขายนะครับอ่าผมจะตั้งชื่อว่า sale report ผมเซฟไฟล์จะได้เป็นนามสกุล .pbix นะไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่แบบ amazing มาก ถ้าใครทำงานกับไฟล์ pbix เยอะๆนะครับจะรู้เลยว่าถ้าข้อมูลเราเยอะๆ ไฟล์นี้บางทีอาจจะเล็ก แต่ต้องออกแบบเป็นต้องวางโครงสร้างให้ดีนะครับ ถ้าข้อมูลอัปเดตเราจะแค่กดปุ่ม refresh ตรงนี้ครับ เขาจะไปทำการอัปเดตข้อมูลใหม่ทั้งหมดให้กับเรานะว่ามีอะไรอัปเดตตัวเลขเปลี่ยน เขาจะทำการขยับให้เรานะครับแบบอัตโนมัติเลยนะ ดังนั้นผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติว่าข้อมูลตรงนี้ในตัว Power BI ไนน์Expert Dataset นะครับ ถ้าผมมีข้อมูลเพิ่ม เดี๋ยวผมลอง sample ให้ดูนะครับ เช่น ผมมีข้อมูลเพิ่ม ผมอาจจะขอ copy ตรงนี้เอ่อเอามายุเพิ่มเติมอย่างนี้นะ ผมขอ copy นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ ถ้าไฟล์นี้ผมเซฟผมปิดไป แล้วผมกลับมาที่ Power BI ข้อมูลต้องมีการอัปเดตนะ refresh ข้อมูลก็ไปอ่านใหม่ ข้อมูลก็จะขยับอัตโนมัตินะครับว่า เฮ้ย ข้อมูล quarter สี่ มีตัวเลขเพิ่มขึ้นแบบนี้ เมื่อกี้ที่ผมใส่ของไปเพิ่มนะ ดังนั้นเขาก็จะทำการอัปเดตให้กับเรานะครับ นี่คือความเจ๋งนะ ใครอยากจะเซตนู่นนี่นั่นอะไรเพิ่มเติมอันนี้อาจจะต้องลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมในการออกแบบ Analytics นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนต้องฝึกฝนนะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับการทำงาน ใครที่เริ่มต้นด้าน Data Analytics นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ต้องเห็นมุมในการเอาไปต่อยอดในงานของตัวเองนะครับ ไม่ว่าทุกท่านจะเป็นนักศึกษา คนเริ่มทำงาน หรือว่าเป็นผู้บริหารน่าจะต้องเห็นมุมนะครับในการต่อยอดเอาไปใช้งานกันนะครับ กับ Skill Data Analytics ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกันกับ nine Expert Training นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ